เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Card Shop Simulator part ที่ สี่ กันแล้ว เมื่อ part ที่แล้วนี่เราขายการ์ดจนร่ำรวยกันเลยนะ ตอนนี้นี่มีตังค์ร้อยเก้าสิบสามแล้วเกือบสองร้อยแล้วเนี่ย เมื่อ part ที่แล้วนี่ขายการ์ดอย่างรวย เอ้ยมามาอย่าบอกว่าจะมาถามชื่อการ์ดอีกอะเอ้ยแป๊บหนึ่งขอเปิดดูก่อน <laughs> เปิดดูก่อนได้ไหมเนี่ย เราจำชื่อการ์ดไว้ก่อนนะ รู้สึกว่าการ์ดพวกนี้เราจะเอามาใส่ได้นะ เราใส่เข้าไปเลยก็ได้มั้ง เนี่ยเราใส่เข้าไปได้นะ แล้วเราก็จะจำได้ว่าการ์ดมันคืออะไรบ้าง เอาอันนี้ใส่ไม่ได้หรอ อ๋อต้องใส่การ์ดสภาพดีเท่านั้นด้วยนะ เดี๋ยวเราใส่ไว้เลยก็ได้นะ เราจะได้จำชื่อการ์ดได้อะอ่ะใส่เข้าไปเลย <laughs> ใส่เข้าไปเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จำชื่อการ์ดไว้ เดี๋ยวมันต้องมาถามแน่ แล้วก็อันนี้ดีแคนมาหาเราเอ้ยอันนี้ได้อะไรอะระฆังเหรอ <laughs> ใช่ระฆังหรือเปล่าอะมันเป็นคอลเลกชันอันใหญ่ด้วยนะ น่าจะเป็นระฆังนะโอเค แล้วก็รับ quest ใหม่ด้วย quest เออเอาอันนี้น่าจะง่ายกว่านะ ให้ทำเงินให้ได้ยี่สิบแปดเหรียญอะภายในเจ็ดวัน อันนี้ง่ายกว่าเยอะ รับมาครับแล้วก็รับ tag ด้วย tag อันนี้เราไม่เอานะ เพราะว่ามันแบบลดค่าชื่อเสียงของร้านเราอะเราเอาอันนี้แล้วกันนะ นี่โอเคเรียบร้อย ขอบคุณมากครับ แล้วก็นี้ซื้อการ์ดเราเฮ้ยหมา อย่าถามชื่อการ์ดนะไม่เอานะ ถามชื่อการ์ดมาเนี่ย เออเหมือนจะมาถามเรื่อง deck เหรอ ไหนว่ามาสิ <laughs> อูแล้วพลังเท่ากันด้วยอะ deck อะ deck สอง deck นี้พลังเท่ากันเลยนะวันนี้มันเหมือนกันเป๊ะเลยไม่ใช่เหรอ <laughs> มันเหมือนกันเป๊ะเลยนะสอง deck นี้อะแต่เราคิดว่า deck นี้น่าจะชนะนะ เพราะว่ามันมีการ์ดที่หลากหลายสีมากกว่าไงตอบนี้แล้วกัน นี่โอเคนี่ไงถูกจริงด้วย นี่มันบอกว่าการ์ดมันหลากสีมากกว่านะไอ้อันนี้มันมีแค่สี่สีไง ส่วนด้านนี้มันมีห้าสีเลยนะ โอเคขอบคุณมากตอบถูกด้วยได้หัวใจเพิ่ม นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้ว <laughs> ร้านเราเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้นแล้ว โอเคขอบคุณมากครับ มาที่นี่เล่นเกมการ์ดเลยนะ แล้วก็นี้อีเมลมา เราซื้ออะไรไว้ ซื้อไว้ก็ไม่เคยจำได้เลย <laughs> จำไม่เคยได้เลยนะว่าซื้ออะไรไว้เนี่ย เออนี้ซื้อการ์ดสีฟ้าไว้อันนี้เราซื้อไว้เหรอ เราซื้อมาทำอะไรเนี่ยไอ้สองใบนั้นอะซื้อมาทำอะไรก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ อ๋อการ์ดตัว C มันจะขึ้นราคา เราก็เลยซื้อไว้นะโอเค แต่เรามาใส่หน่อยดีกว่านะ <laughs> มาใส่ในคอลเลกชันเราหน่อยดีกว่านะ เติมคอลเลกชันให้เต็มๆหน่อย การ์ดสภาพดีๆนี่ใส่ไปเลยในคอลเลกชันเนี่ย เราจะได้แบบจำชื่อการ์ดได้บ้างนะ แล้วก็เดี๋ยวซื้อการ์ดด้วยวันนี้ลูกค้าหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาซื้อการ์ดกันก่อนดีกว่านะ อุ้ยใบนี้ยี่สิบสี่บาทเลยเหรอ ขึ้นราคาจนแพงโคตรๆเลยนะใบนี้เนี่ย <laughs> ขึ้นมาจนแบบโคตรแพงแล้วว่าตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวหาซื้อการ์ดก่อน เดี๋ยวเราซื้อการ์ดใบถูกๆไปด้วยละกันนะ ใบถูกๆที่แบบเป็นแบบสภาพดีนะ เพราะว่าจะเอาไปใส่ในคอลเลกชันเรา อันนี้ซื้อมา อันนี้ซื้อ เอออันนี้ก็ซื้อเหมือนกัน ซื้อหมดซื้อหมด เราจะซื้อที่เป็นตัว C ด้วยนะ แล้วก็อันนี้มีแพ็กการ์ดด้วย ซื้อได้แล้วเนี่ย เพราะว่าเพิ่งนี้ตัว C มันขึ้นราคา ถ้าเราซื้อตัว C นี่มันแบบขึ้นราคาเลยนะ เออเดี๋ยวเราซื้อแพ็กการ์ดตัว C ไปแล้วกัน ซื้อไปสองแพ็คครับ ขอให้เปิดได้ดีๆนะ <laughs> ขอแบบว่าไม่เกลือแล้วกันนะ โอเคเราซื้อแค่นี้แล้วกันนะเก้าสิบห้าบาท ได้ส่วนลดหกเปอร์เซ็นต์ได้น้อยจังอะ <laughs> ซื้อตั้งเกือบร้อยเลยนะ โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็เข้านอนกันดีกว่านะ เอ้า มีเนื้อเรื่องเฉยไอ้นี่มัน Phantom Mark นี่ อยู่ๆก็มีเนื้อเรื่องเฉยเลย ไอ้สองคนนี้มันรู้จักกันเหรออันนี้มันบอกว่าเหมือนจะพยายามเอาการ์ด Legendary กลับมาแล้วมันไม่สำเร็จเหรอ แล้วก็กลัวว่าจะถึงเวลาที่ไอ้ Warlock Company เนี่ยเหมือนจะปิดตัวลงนะ แล้วไอ้นี่มันมี Legend Card แล้วมันเอามาให้เราไม่ใช่เหรอไอ้คนเนี้ยเอ้ยอ๋อไอ้นี่เป็นบอสเหรอ เหมือนว่า Phantom Mark จะมีไอ้คนนี้เป็นหัวหน้านะคุณอาจจะพูดถูกนะบอส อันนี้เป็นเป็นหัวหน้าแล้วเนี่ย <laughs> มันคือใครเนี่ยคนนี้ ตอนนี้ฉันต้องการให้นายช่วยนะ Phantom Mark ให้ไปขโมยการ์ดเราไปเนี่ย <laughs> อย่านะ เดี๋ยวฉันจะปกป้องการ์ด Legendary ไว้เองแต่นี่มันเป็นโจรไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมมันเอาการ์ด Legend มาให้เราอะ <laughs> เออวันนี้ร้านเรามาเหมือนเดิมครับ <laughs> กลับมาขายการ์ดเหมือนเดิมครับไม่สนใจครับเราขายการ์ดต่อธุรกิจเราก็ยังต้องดำเนินหน้าต่อไปนี่วางขายการ์ดไว้แล้วก็ดูข่าวด้วยตอนนี้ก็จะมีการแข่งการ์ดมาอีกแล้วนะเดี๋ยวเรารีบเปิดร้านก่อนเดี๋ยวเราดูการ์ดด้วยแล้วกันนะระหว่างรอลูกค้ามาเนี่ยเอ้ยมีการ์ดมาใหม่อีกแล้วอะ การ์ดแพ็คมาอีกแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะซื้อการ์ดตัว A ไว้แล้วกันนะเพราะว่าพรุ่งนี้มันจะขึ้นราคาโอเคเดี๋ยวเราซื้อของไว้ก่อนเอ้ยลูกค้ามาแป๊บนึง <laughs> บริการลูกค้าก่อนแล้วกันค่อยมาซื้อตอนกลางคืนนี่ลูกค้าซื้อไปแล้วการ์ดใบนี้แพงด้วยนะเฮ้ยเอาคนนี้ คนนี้เดินออกจากร้านไปเฉยเลย ร้านเราก็ไม่ได้ขายแพงขนาดนั้นสักหน่อยเนี่ยหกบาทเองนะ <laughs> ไม่ซื้อแล้วเดินออกร้านไปเลยเนี่ยโอเคนี้มีเมลมาแล้วขอเปิดแพ็กการ์ดหน่อยนะครับนี่แพ็ก Warlock ขอเปิดดูหน่อยแพ็กซี เออดีไหมเนี่ย <laughs> ดีไหมเนี่ยมีใบดีๆไหมอุ้ยแต่ใบนี้น่าจะแพงอยู่นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันแพงไหมเนี่ย มันมีใบแพงๆบ้างไหมเนี่ยมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เลยนะ หน้าตาเหมือนเดิมเลยการ์ดโอ้โหหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ <laughs> มันได้การ์ดซ้ำหมดเลยนะเมื่อกี้นี้อ่ะโอ้โหได้แต่แบบการ์ดหน้าตาเดิมๆครับเดี๋ยวเรามาใส่ในคอลเลกชันก่อนละกันนะใส่คอลเลกชันก่อนการ์ดที่เรามีเนี่ย เออใบนี้แพงไหมเฮ้ยใบนี้สิบสามบาทเลยเหรอ เฮ้ยใบนี้แพงนะเนี่ยได้มาตั้งสิบสามบาท เอาไปถูกๆให้ก่อนละกันเอ้ยแป๊บหนึ่งบริการลูกค้าก่อน <laughs> ลืมไปว่าร้านมันยังเปิดอยู่นะไม่งั้นลูกค้าจะหนีได้บริการลูกค้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวเราขายใบนี้เอ้ยแป๊บหนึ่งลูกปังมันจะขึ้นป่ะอ๋อลูกปังมันไม่ได้จะขึ้นนะ นี่ขายใบนี้ไปเอ้ยมีคนโทรมา คนนี้เขาต้องการการ์ดพลังเก้าโอ้โหพลังเยอะจังอะให้สามสิบบาทเลยนะให้เงินเยอะมาก แล้วก็คนนี้คนนี้มาหาเราเรื่องอะไรเนี่ยคนนี้ต้องการรู้ชื่อการ์ดนะมันต้องเป็นลิงแน่ๆ <laughs> ในรูปมันคือลิงอะมันก็ต้องเป็นลิงนี่แหละนี่ไงถูกจริงด้วยโอเคเอ้ยอันนี้ค่าค่านี้ขึ้นมาแล้วนะเนี่ย ขึ้นมาเป็นสองขั้นแล้วนะตอนนี้โอกาสรับในร้านเรามันจะกลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะโอกาสที่ลูกค้าแบบจะมาแบบไฟลุกอะโอกาสมันเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบห้าแล้วนะแล้วก็การพวกนี้นี่แพงมากเลยนะเนี่ยโอเคตอนนี้ลูกค้าหมดแล้วเดี๋ยวเรามาใส่แบบคอลเลกชันก่อนใส่คอลเลกชันก่อนนะครับเราจะใส่แค่การ์ดถูกๆก่อนแล้วกันนะแบทคิงสี่บาทอะใส่เลยนี่ใส่เข้าไปเลยครับ โลกเอนี่ใส่ไปเลยก็ได้มั้งมันเป็นการ์ดแบนนะใส่โลกเอเข้าไปเลยนี่โอเคเรียบร้อยหรือว่าเราใส่หมดเลยดีเราใส่ไปให้หมดเลยก็ได้นะไม่ใส่ไปเลยมีใบไหนอีกเนี่ยอ๋อมีใบนี้ด้วยอ่ะใส่ แล้วก็ตัวซีนี้เราไม่มีอ่ะเนี่ยไอ้กรีนอะไรนี่อ่ะอ๋อเรามีเป็นการ์ดคาดนะมันใส่ไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวเรามีการ์ดไรเดอร์ด้วยนี่การ์ดไรเดอร์ใบนี้เดี๋ยวเราเอามาใส่ด้วย แล้วการ์ดไรเดอร์อันนี้อ่ะใส่เข้าไป กรีนวอลนี่เราไม่มีแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีนะไอ้การ์ดที่ชื่อกรีนวอล กรีนวอล เออไม่มีจริงด้วยนะแล้วไม่มีกรีนวอลที่แบบเป็นสภาพดีนะแล้วใบนี้เราไม่อยากใส่อ่ะมันเป็น trading อยู่ไงราคาจะขึ้นไหมเนี่ยตัว M ไม่ขึ้นนะยังไม่ขึ้นนะถ้ามันหมดเวลาแล้วยังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราค่อยมาใส่แล้วกันนะใบนี้แต่ตอนนี้ขอดูของในร้านค้าหน่อยครับเราจะซื้อตัวนี้ไปตัว A เพื่อนี้การ์ดตัว A จะขึ้นนะแล้วก็รูปสมองก็จะขึ้นด้วยอีกสองวันเราจะซื้อการ์ดตัว A ไปเอ้ยใบนี้ใบนี้จะขึ้นซื้อเลยเอ้ยนี่ไงใบที่มันโดนแบนนะเราเจอแล้วชื่อนี้นะเจอแล้วแล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราซื้อการ์ดตัว A ก่อนละกัน อันนี้หกสิบสามบาทจ่ายเงินครับทำไมเงินเรามันเริ่มลดลงเรื่อยๆเลยเนี่ย <laughs> ลดลงเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวนี้เข้านอนเราจะไปเปิดร้านพรุ่งนี้เช้าต่ออุ้ยมังกี้ขึ้นหกบาทเลยนะโอเคมังกี้ขึ้นเยอะมากไอ้มังกี้ที่เราต่อไปเมื่อกี้นี้ เอ้ยอะไรเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกแล้วอย่าบอกว่าแฟนทอมมาร์กมาขโมยอ่ะอ๋อจัดปาร์ตี้ <laughs> นึกว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอ๋อมีการ์ด deck ใหม่มานะ หน้าตาเหมือนโปเกมอนเลย <laughs> การ์ดใหม่นี่แบบหน้าตาเหมือนโปเกมอนมากเลยเป็นเซตตัว F นะอันนี้อ่ะ เป็นเซตอันใหม่ โอเคเดี๋ยวเราปิดร้านเลยละกันนะไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วนะครับเราไปเปิดร้านต่อวันนี้วันเสาร์ลูกค้าเยอะนะลูกค้าเยอะอย่างนี้รีบเปิดร้านเลยรีบเปิดร้านเดี๋ยวเราเก็บการ์ดถูกๆก่อนละกันนะวันนี้การ์ดอะไรขึ้นนะ เอออ๋อวันนี้เป็นวันขายการ์ดใช่ไหมก็คือลูกค้ามันจะมาซื้อหมดเลยหรือเปล่าวันนี้แต่ตัว A ขึ้นนะวันนี้รีบขายมีตัว A ไหมเนี่ยเราอะเอ้ยนี่ใบ A รีบขายตัว A ให้หมดนี่ขายไป แล้วก็คนนี้มาคุยกับเราว่าไงดาโว ดาโวคนนี้ต้องการขายการ์ดเหรอ ดาโวต้องการซื้อการ์ดจากเรานะใบนี้ สองบาทเราขายให้นะเพราะเราอยากได้หัวใจ เราขายให้หมดแต่ถ้าเป็นลูกค้าที่เป็นหัวใจอะ <laughs> เรายอมขายให้หมดเลยนะ เออนี่เราขายก่อนนี่สิบห้าบาทขายไป อันนี้ก็แพงนะเนี่ยอ่ะขายลูกค้ามาเยอะๆหน่อยดีต้องการขายการ์ดเนี่ยอ่ะขาย เออเราเก็บอันเอ้ยเอาไม่ทัน <laughs> จะเก็บแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราจะขายอยู่แล้วเราจะขายการ์ดแพงๆไง เหมือนลูกค้าจะหมดแล้วนะโอ้โหลูกค้าหมดไวมากแล้วก็เพิ่งนี้การ์ดสมองจะขึ้นนะเดี๋ยวใบนี้จะขึ้นราคาอีกเพราะว่าเป็นรูปสมองนะ รูปสมองรูปสมองนี่เรามีไหมเนี่ยอ๋อมีใบนี้ด้วยแต่ใบนี้เราจะมาใส่คอลเลกชันนะดิ เดี๋ยวเราใส่คอลเลกชันก่อนละกันนะหาการ์ดมาใส่คอลเลกชันก่อนสนูปแบทเออนี่ใส่ไปก่อนก็ได้มั้งใส่ไปเลยแล้วกันนะอันนี้แปดบาทเลยเหรอไม่อยากใส่เลย <laughs> ไม่อยากเอาไปใส่เลยเนี่ยแล้วก็เรือนี้อ่ะใส่ไปแล้วกันเรือ แล้วเราใส่ไปเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวเราใส่ไปเลยแล้วกันนะแพงๆแล้วก็ยอมใส่แล้วกันอ่ะเรายอมใส่แล้วกัน <laughs> ยอมใส่ให้ถ้ามันไม่ถึงสิบบาทเดี๋ยวเรายอมใส่ให้นะแต่ถ้าเกินสิบบาทเราจะเก็บไว้ขายก่อนเออใบนี้อ่ะใส่ มีใบลิงใบลิงอันนี้เป็น shiny เราเลยไม่ใส่ใช่ไหมแต่จริงๆมันก็ใส่ได้ปะอ๋อใส่ได้เหมือนกันเหรอโอเคใส่ได้นะอุ้ยเราเป็น shiny ด้วยนะเป็น shiny แบบขึ้นมาแบบนี้ด้วยนะ หมดแล้วเราก็ปิดร้านเลยครับอุ้ยลืมซื้อการ์ด <laughs> เราลืมซื้อการ์ดเลยเนี่ยโอ้จบเลยลืมซื้อการ์ดมาขายเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเรายังมีการ์ดขายอยู่นะยังพอมีการ์ดขายอยู่โอเคเราจะข้ามมันไปเลยพรุ่งนี้ลูกค้าก็น่าจะเยอะเหมือนเดิมนะเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์ ใช่วันอาทิตย์หรือเปล่าอ่ะ เอาอะไรอ่ะอ๋อวันนี้มันเป็นวันเคลียร์การ์ดนี่ ลืมไปเลยว่ามันเป็นวันเคลียร์การ์ด เอ้ยนี่ไงมันมีคนมาซื้อการ์ดเราเรื่อยๆเลย ซื้อไปให้หมดเลยครับ <laughs> ล้างสต็อกครับมันจะได้ค่าชื่อเสียงด้วยนะแล้วก็แบบได้เงินด้วยเนี่ยอุ้ยอุ้ยรัวๆอุ้ยรัวเลย <laughs> ขายการ์ดรัวๆได้ค่าชื่อเสียงมาเจ็ดนะแล้วก็ได้เงินมาแปดเหรอ ทำไมได้น้อยจังอ่ะเงินอ่ะได้เงินมาแปดเหรียญเองนะแต่ได้ค่าชื่อเสียงมาเยอะอยู่ค่าชื่อเสียงเจ็ดเนี่ย อ๋อนี่มันขายหมดตัวเลยนี่ แล้วมันมันได้ตังค์น้อยจังอะ แล้วเราไม่ได้ซื้อการ์ดไว้ด้วยนะประเด็นอะลูกค้าว่าเราแน่เลย <laughs> ลูกค้าเราไม่มีการ์ดให้นะเนี่ย ลูกค้ามันจะโกรธแล้วค่าชื่อเสียงเราจะลดได้แล้วเนี่ยโอ้ซวยเลย <laughs> ซวยเลยเราไม่มีการ์ดขายไงเดี๋ยวเราซื้อการ์ดไว้ก่อนละกันเราซื้อการ์ดดาบไว้นะเพราะว่าอีกสองวันการ์ดดาบจะขึ้นราคาการ์ดดาบการ์ดดาบซื้อไว้วันนี้ร้านน่าจะต้องปิดไปนะ <laughs> วันนี้ร้านไม่มีของขายนะครับลูกค้าเข้ามาก็ไม่มีอะไรขายให้เนี่ยอันนี้เราซื้อการ์ดก่อนซื้อการ์ดรูปดาบนี่ซื้อมาเลยซื้อมาเลยอันนี้ซื้อมาการ์ดไม่มีนะลูกค้าแล้วก็มีการ์ดสีฟ้าจะขึ้นเดี๋ยวเราซื้อการ์ดสีฟ้าไปด้วยแล้วกันนะการ์ดสีฟ้าก็จะขึ้นราคานะ การ์ดโอ้โหเนี่ยลูกค้าโกรธอะโอ้ลูกค้าโกรธใหญ่เลย <laughs> ลูกค้าโกรธใหญ่เลยนะใบนี้เราไม่เอาแล้วกันนะมันถูกเกินไปโอ้ลูกค้าโกรธใหญ่เลยอะลูกค้าผมไม่มีการ์ดขายให้แล้ววันนี้ลูกค้าดันเยอะด้วยนะ เออเราซื้อการ์ดยุงนี้ไปอะ แล้วก็เออใบนี้อะซื้อไปโอเค สั่งซื้อไปเลยเจ็ดสิบบาทโอเคเรียบร้อยเอ้ยเควินมาไง เควินมาหาเรา เควินมาถามชื่อการ์ดไอ้ใบนี้เรารู้แล้วนะใบนี้เรารู้แล้วว่าตอบอะไรเมื่อ part ที่แล้วเราตอบผิดไปใบนี้มันชื่อแฮมโบ the Hero นะตอบอันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนี่โอเคเรียบร้อยดีนะได้ค่าชื่อเสียงเพิ่มมาหน่อยหนึ่งอะลูกค้ามาหลายคนไงวันนี้แล้วแบบไม่มีการ์ดขายให้ด้วยไง เอออันนี้มาคุยกับเราอีกแล้วเลลี่ คุยไปเลยโอเคเรียบร้อยแล้วก็เมื่อกี้มี quest มาเออเราลืมทำ quest เลยเนี่ย เออลืมทำ quest คนนี้เลยสามสิบบาทอะ ลืมสนิทเลย <laughs> เราลืมไปสนิทเลยนะแล้วก็คนนี้ต้องการการ์ด uncommon ที่เป็นตัวดีแล้วก็เป็นการ์ดสภาพดีด้วยนะโอ้ทำไมต้องการเยอะจังเงื่อนไขอะ การ์ด uncommon สภาพดีการ์ดตัวดีก็จะเป็น Dark Moon อันนี้นะ เราซื้อไปก็ได้มั้งเพื่อมันเปิดได้นะ โอเคนี่เราซื้อมาแล้วก็ปิดร้านครับวันนี้ลูกค้าโกรธเยอะเลย <laughs> ไม่มีการ์ดขายให้ลูกค้าไงวันนี้การ์ด Elemental Hero จะมาขายหรือเปล่าเนี่ยมันมันลดราคานะเพราะโดนแบน เฮ้ยนี้ไอเด็กเควินนี่ เหมือนว่าไอการ์ดที่ชื่อ Poppy Con จะขึ้นราคานะเนี่ยไอเด็กนี่มันทำอะไรสักอย่างอะโอเคเดี๋ยวอันนี้เรารับเมลก่อนเดี๋ยวเราต้องซื้อนะเนี่ยการ์ด Poppy Con ไอการ์ดที่มันเป็นรูปหมาบินได้นะการ์ด Poppy Con อะนี่ฉีกสองด้วย Dark Moon เราจะได้ตรงเงื่อนไขไหมเนี่ยเราต้องการที่เป็น uncommon สภาพดีแล้วก็เป็นตัวดีนะ uncommon ขอสักใบครับ เอ้ยนี่ไงได้แล้วโอเคเราได้มาแล้วนะการ์ด uncommon สภาพดีโอเคได้มาแล้วแล้วก็อันนี้อ่ะรับมาให้หมดเลยโอเคเรียบร้อยเออลืมขายการ์ดแป๊บนึงนะลูกค้าขายการ์ดก่อนอ่ะขายให้ขายรูปดาบขายรูปดาบวันนี้ราคารูปดาบมันขึ้นราคานะไม่ขายไปเลยมีการ์ดอะไรจะขึ้นราคาอีกไหมเออเดี๋ยวรูปดาบมันก็ขึ้นอีกนะเนี่ยเอ้ยแป๊บหนึ่งรูปดาบมันยังไม่ขึ้นดิตอนนี้มันยังไม่ขึ้นโอ้โหแล้วเรารีบขายด้วย <laughs> เอ้ยวันนี้มีรัดด้วยเอ้ยใจเย็นนะลูกค้าแป๊บหนึ่งวันนี้ต้องการอะไรเนี่ยวันนี้ต้องการขายการ์ดใบนี้ให้เรานะเก้าบาทอ่ะเราซื้อแล้วกันนะเราจะเอาหัวใจโอเคเรียบร้อยครับลูกค้าใจเย็นนะลูกค้าเยอะจัง <laughs> แป๊บหนึ่งลูกค้าเราขายการ์ดก่อนขายการ์ดเออการ์ดตัวดีเราขายไปแล้วกันนะเอ้ยแป๊บหนึ่งมันเอ้ยอันนี้ไม่ขายเดี๋ยวอันนี้ไม่ขายเราจะไปใส่คอลเลกชันเอออันนี้อ่ะขายขายขายแค่บางใบพอนะอู้ลูกค้าโกรธเลยลูกค้าอย่าโกรธผมแบบนี้สิครับ <laughs> อย่าโกรธแบบนี้สิลูกค้าอันนี้ขายให้โอเคลูกค้าโกรธเลยเมื่อกี้นี้ลดมาหน่อยหนึ่งเลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรลูกค้าโกรธไม่ค่อยเยอะอันนี้รับมาโอเควันนี้เราจะไม่ขายการ์ดไงเราจะเก็บไว้นะเก็บไว้ขายพรุ่งนี้เพราะว่าการ์ดมันจะขึ้นราคาเดี๋ยวนี้เรามาใส่คอลเลกชันก่อนนี่ใส่ไปมีมอสคิโต้นี้อ่ะใส่ไปโอเคโอเคเรียบร้อยใส่การ์ดเรียบร้อยครับนี่คอลเลกชันมันไปอยู่ในนี้นะเวลาเราใส่มันจะไปอยู่ในนี้เราซื้อการ์ดอย่างเนี้ยวันนี้เราอ๋อเรายังไม่ได้ซื้อในการ์ดวันนี้เรายังไม่ได้ซื้อแต่ตังค์เรามียี่สิบห้าเหรียญเองอะโอ้ตังค์เราน้อยอะ <laughs> ตังค์เราน้อยมากเลยนะแต่พรุ่งนี้การ์ดรูปดาบจะขึ้นราคาแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องทำกำไรแล้วเอ้ยหูใบนี้แปดสิบเอ็ดบาทเลยอ๋อการ์ดใบนี้ราคาโคตรแพงเลยนะอยากเปิดได้จัง <laughs> อยากเปิดได้จังเลยเนี่ยมีขายไหมการ์ดแพ็คอะเราอยากเปิดได้การ์ดใบนั้นจังเลยแปดสิบเอ็ดบาทเลยนะราคาโคตรแพงเลยไม่ซื้อการ์ดหรอกครับเข้านอนดีกว่าเราค่อยไปขายการ์ดพรุ่งนี้ทีเดียวนี่การ์ดขึ้นราคาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปขายทีเดียวนะขึ้นไม่ค่อยเยอะนะเนี่ยอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะกำไรนิดๆหน่อยๆเราก็เอาวันนี้วันอังคารลูกค้าเงียบเออรูปดาบขึ้นแล้วอะเราขายเลยแล้วกันนะรูปดาบเนี่ยขายรูปดาบขายรูปดาบนี่ขายไปตอนนี้เราต้องการตังค์แล้วเพราะตังค์ไม่ค่อยมีแล้วนะอันนี้ขายโอเคเปิดร้านเปิดร้านรีบเปิดร้านเลยแล้วกันมีข้าวมาไหม้ด้วยอุ้ยรูปดาบจะลดราคา <laughs> ต้องรีบขายให้หมดเลยนะเนี่ยเราต้องรีบขายรูปดาบให้หมดนะวันนี้เพราะรูปดาบจะลดราคาและลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วซื้อไปหน่อยครับโอเคลูกค้าหยิบไปแล้วรีบขายก่อน <laughs> รีบล้างสต็อกรูปดาบก่อนเลยนะเพราะว่ามันจะลดราคาแล้วตอนนี้ลูกค้ารีบเข้ามานะครับเดี๋ยวติดแท็กหน่อยไหมติดแท็กให้ใบนี้แล้วกันนี่ติดแท็กเฉพาะการ์ดใบแพงๆครับเออมีรูปดาบอันนี้ขายโอเคนี่รับมารีบซื้อหน่อยครับอันนี้เราติดแท็กให้โอเคเรียบร้อยลูกค้าซื้อไปแล้วดูเหมือนว่าวันนี้ลูกค้าจะไม่เยอะนะเนี่ยอย่านะอย่าเพิ่งหมดนะ <laughs> ขออีกสักคนสองคนโอเคมาอีกมาอีกมาเพิ่มอีกคนหนึ่งโอเคเออนี่เราลืมส่ง quest เลย <laughs> ลืมส่ง quest เลยนะเนี่ยอันนี้อ่ะแล้วก็นี้มีอันใหม่มาด้วยเป็นเขาบอกว่าต้องการการ์ดตัว M นะให้ราคาเก้าบาทแล้วคนนี้ว่าไงเนี่ยคนนี้มาคุยกับเราว่าไงครับอ๋อให้เราเลือก deck ให้อีกแล้วเลือก deck ให้อันนี้พลังเยอะกว่านะแล้วก็สีก็พอๆกันนะเอาอันนี้แล้วกันฝั่งนี้ชนะนี่โอเคเราตอนนี้เราเริ่มชำนาญ <laughs> เริ่มชำนาญแล้วนะโอเคเรียบร้อยนี่เริ่มเก่งเริ่มเก่งอันนี้ขายการ์ดให้โอเคเรียบร้อยหมดแล้วแล้วก็การ์ดตัว M มีไหมเรามีการ์ดตัว M หรือเปล่าอ่ะเราจะเอามาให้ลูกค้าเหมือนจะไม่มีการ์ดตัว M นะ เดี๋ยวถ้างั้นเราต้องซื้อแล้วแหละเราซื้อถูกๆนี่เราซื้อใบนี้ให้ <laughs> ซื้อใบถูกๆให้นะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวการ์ดสีฟ้าจะขึ้นราคานะแต่รูปดาบห้ามซื้อนะเพราะว่ามันจะลดราคาแหละการ์ดสีฟ้ามีใบนี้สองบาทโอ้สองบาทเองอะ <laughs> เดี๋ยวเราซื้อการ์ดพวกนี้ไปด้วยก็ได้นะเอามาใส่คอลเลกชันเนี่ยการ์ดสภาพดีต้องซื้อไว้บ้างนะเดี๋ยวเราซื้อแพ็คอันนี้ไปด้วยก็ได้นะมันราคาถูกมากแพ็คนี้อะโอเคเราซื้อไปเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบห้าโอเคเรียบร้อยแล้วก็ปิดร้านครับช่วงนี้ปิดร้านเร็ว <laughs> ร้านปิดไวเพราะลูกค้าเข้าน้อยนะ เอ้ยมีงานทำไมจัดงานปาร์ตี้กันบ่อยจังที่นี่เนี่ย จัดบ่อยไหมเนี่ย <laughs> จัดบ่อยไปไหมเนี่ยที่นี่เนี่ยจัดงานปาร์ตี้กันโคตรบ่อยเลยนะอุ้ยนี่มันถามการ์ดว่าไอ้การ์ด Warlock มีจำนวนเท่าไหร่ใช่ไหม เราจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> อุ้ยเราไม่รู้นะเนี่ยตอบสี่สิบแล้วกันนะเอาผิด แล้วเท่าไหร่อ่ะบอกเราหน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> เราไม่รู้นะเราไม่รู้เลยอ่ะเราไม่รู้ว่าการ์ด Warlock มีจำนวนเท่าไหร่นะ อ้าวมีคนมาสู้กัน โอ้ยสองคนนี้มาสู้กันด้วยเนี่ย มาดูคนสู้กัน ใครจะเป็นผู้ชนะครับ จบยังอุ้ยการ์ดอะไรอะ legend เหรอ การ์ด legend มันอะใบนั้นอะ เพราะว่าการ์ดใบนั้นมันคือ legend แน่เลยใช่ไหมไอการ์ดที่เป็นเหมือนไดโนเสาร์มันเป็น legend แน่เลยเนี่ยไอคนนี้แพ้นะโอเคคุยเรียบร้อยอันนี้อะไรเนี่ย ทำไมนกเรามีแสงขึ้นเนี่ย เอ้ายังไม่จบอีกเหรอโอ้คุยนานนะเนี่ยอ่ะโอเคจบแล้วแหละใช่ไหม ยัง ก็ยังไม่จบอีก <laughs> เรารีบตัดจบไปเลยแล้วกันนะ จบไปเนี้ยย่านะ <laughs> จะไปเปิดร้านขายโอเคเรียบร้อยชุดเราเปลี่ยนเหรอเพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวหรือเปล่าเนี่ยเราก็เลยเปลี่ยนชุดเนี่ยเอ้ยแล้วทำไมเราไม่มีคอลเลกชันอ่ะ เอ้ยเราไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีคอลเลกชันแล้วก็ไม่มีข้าวด้วยนะ อ๋อนี่เรานี่ เอ้าแล้วนี่ใครอ่ะ เหมือนว่าจะเปลี่ยนเจ้าของร้านนะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนเจ้าของร้านเรากลายเป็นคนนี้แทนนะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราเก็บการ์ดก่อนนี่อ่ะแล้วก็อันนี้เป็นแพ็ค สุ่มแพ็คขอการ์ดดีๆนะครับ ดีไหมเนี่ยโอ้เหมือนจะไม่ดีเลยนะขอใช้นี่สักใบดีขอใช้นี่ โอ้ไม่มีเลย <laughs> ไม่มี shiny เลยนะพรุ่งนี้รูปดาบจะลดราคาแล้วนะเฮ้ยนี่ขายอุ้ยใบนี้เราได้ของดีมานี่เราได้การ์ดระดับ rare มาเลยนะเนี่ยก็ต้องรีบขายเดี๋ยวมันลดราคาแล้วนะการ์ดมันจะลดราคาในรูปดาบเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็นรูปดาบกันนะรีบขายเลยการ์ดรูปดาบมีอีกไหม การ์ดรูปดาบการ์ดรูปดาบมีใบนี้อีกใบหนึ่งนี่ขายก่อนรีบขายการ์ดรูปดาบอุ้ยหมามา ว่าไงหมามาถามชื่อการ์ดไปเนี่ย เอออุ้ย ราคาโคตรแพงแต่เราเรามีตังค์ไม่ถึงนะตังค์เราไม่ถึงแต่เราไม่แน่ใจว่าหมามันจะขายให้แพงขนาดไหนนะ อู้ร้อยกว่าบาท ขอโทษนะหมา <laughs> ตังค์เราไม่มีอ่ะขอโทษนะ โอ้หมางอนไหมเนี่ยแต่หมามันไม่ลดหัวใจเรานะเมื่อกี้นี้อ่ะหมามันไม่ลดหัวใจเรา อย่านะ <laughs> อย่าโกรธเราเลยนะหมาน้อยเดี๋ยวเรามาใส่คอลเลกชันก่อนละกันตอนนี้เราได้คอลเลกชันมาใหม่แล้วนี่คอลเลกชันใหม่เราใส่ไปให้หมดเลย สองสามบาทเนี่ยใส่ไปเลย <laughs> ได้กำไรน้อยอยู่แล้วนะเราใส่ไปเลยแล้วกัน ใส่ทุกใบโอเคเรียบร้อยแต่ใบนี้ไม่ใส่นะเพราะว่าเป็นการ์ด rare การ์ด rare เราจะเก็บไว้ก่อนนะเออจริงๆแล้วก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะการ์ด rare เวลามันขึ้นราคามันขึ้นเยอะมากนะเก็บไว้ก่อนละกันเพราะว่าพรุ่งนี้ราคามันก็ลดอยู่แล้วนะการ์ดรูปดาบจะลดพรุ่งนี้แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะเอาการ์ดสีม่วงก็จะลดราคานะ การ์ดสีม่วงเรามีไหมเนี่ยโอเคแล้วไม่มีปลอดภัยครับ <laughs> ไม่มีการ์ดสีม่วงก็ปลอดภัยนะแล้วก็เดี๋ยวเราสั่งซื้อการ์ดก่อนไหม เดี๋ยวเราสั่งซื้อการ์ดสีเหลืองแล้วกันนะเพราะว่าอีกสองวันการ์ดสีเหลืองจะขึ้นราคานะ ซื้อชายนี้แล้วกันนะเพราะว่าชายนี้มันจะขึ้นสองเท่านะถ้าจำไม่ผิดอ่ะเออแล้วก็ใบนี้เดี๋ยวซื้อไปด้วยแล้วกันซื้อแค่สองใบแล้วกันนะสองใบนี้พอโอเค check out ครับแล้วก็เข้านอนเลย เอาจบแล้วเหรอเกมจบเฉยเลย <laughs> ไม่มันเกมจบเฉยเลยอะหรือว่าเราเล่นแพ้อะคือตัวเรามันออกจากร้านไปนะ เอา อ๋อแต่ก็ยังเล่นได้อยู่นะ แต่เกมมันจบแล้วนะก็เหมือนว่าตัวเรามันเลิกกิจการนะแล้วก็คนนี้มาขายการ์ดแทนอะ โอเคแต่ยังเล่นได้อยู่นะยังดีไปยังเล่นได้อยู่นะ แล้วก็มีข้าวใหม่มาด้วยวันนี้โอ้โหข้าวดีๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ยมีข้าวจะขึ้นราคาเพียบเลย แล้วก็เออเซต Dark Moon จะขึ้นราคาด้วยเนี่ยเดี๋ยวเรารีบเปิดร้านก่อนละกันตอนนี้วันนี้เราจะขายการ์ดแบบบางใบพอนะแค่ไม่ให้ลูกค้ามันโกรธก็พอแล้ว <laughs> ขายแค่ไม่ให้ลูกค้าโกรธก็พอนะ เอาการ์ดถูกๆขายได้อยู่อ่ะเหลือนี่ขายได้อยู่ขายแค่ถูกๆพอ เอาใบนี้ขายไปโอเคแล้วก็นี่มีเมลมาโชคดีนะยังเล่นได้อยู่เนี่ย <laughs> นึกว่าต้องเริ่มเล่นใหม่แล้วเนี่ยอันนี้อ่ะเรารับการ์ดมาเออเราลืมทำ quest อันนี้เลยนะเนี่ยการ์ดตัว M เนี่ย มีไหมเนี่ยการ์ดตัว M การ์ดตัว M มีนะแต่ใบแพงมากอะ <laughs> มีแต่ใบที่โคตรแพงเลยนะหาดูก่อนการ์ดตัว M ราคาถูกๆการ์ดตัว M ราคาถูกๆเออมีใบนี้สี่บาทนะ ใบนี้สองบาทอ่ะเราซื้อเลย <laughs> สั่งซื้อการ์ดสองบาทนะแล้วก็คนนี้บีมาหาเรา บีต้องการซื้อการ์ดเรือเรานะอ่ะเราขายให้ ถ้าซื้อจากตู้มันถูกกว่านะเนี่ยแต่มาซื้อแบบจากเราเฉยเลยโอเคนี่ลูกค้าหมดแล้วปิดร้านเอ้ยแป๊บหนึ่งดูการ์ดก่อน จะซื้อการ์ดมาใส่คอลเลกชันเพิ่มเหมือนเราจะมีหมดเลยนะเดี๋ยวเราซื้อการ์ดสีเหลืองไปแล้วกันนะเพราะว่าสีเหลืองจะขึ้นราคาแล้วอีกอีกกี่วันเนี่ย อ๋อพรุ่งนี้จะขึ้นราคานะโอเคซื้อแค่เป็นใช้นี่ก็พอแล้วนะเราจะขายการ์ดแพงๆแล้วแล้วเราจะไม่ขายการ์ดถูกแล้วนะครับจะขายแต่การ์ดแพงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราซื้อไปแค่นี้แล้วกันนะตังค์เราไม่ค่อยมีเนี่ยสามสิบเก้าบาทโอเค check out เรียบร้อยครับเข้านอนเลยดีกว่า นี่การ์ดขึ้นราคาอุ้ยใบนี้ขึ้นสิบสองบาทเลยอุ้ยรวย <laughs> รวยครับวันนี้รวยครับขายการ์ดดีกว่า วันนี้ลูกค้าเงียบเดี๋ยวเราต้องใส่ tag นะเพราะว่าลูกค้าจะได้แบบเข้าร้านเราเร็วๆอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้าเดินทะลุกำแพงมาเลยคนนี้ เอ้านี่ตัวเรากลับมาแล้วนี่ อะไรเนี่ยเมื่อกี้มันเดินทะลุประตูมาเลย <laughs> มันเดินทะลุประตูมาเลยนะไอคนนี้อ่ะ ว่ายังไงเนี่ยแป๊บหนึ่งขอแบบเรียงการ์ดก่อนได้ไหมอันนี้ขอเรียงการ์ดก่อนอยู่ๆก็เดินพังร้านเราเข้ามาเฉยเลยอันนี้ขายการ์ดสีเหลืองขายโอเคว่าไงครับคนนี้เดินทะลุประตูร้านเรามาเฉยเลยเนี่ยโอเคเรียบร้อยเหมือนจะมาขอโทษเรื่องที่แพ้อ่ะ เหมือนจะมาขอโทษเรื่องที่แพ้นะที่มันแข่งการละแพ้ ก็อันนี้มีการ์ดเบส demon จะขึ้นราคาเออไม่ใช่ขึ้นราคาดิลดราคานะเพราะว่าจะถูกแบนลูกค้ามาแล้วแป๊บนึงครับขอรับเมลก่อนในเมลมันมีการ์ด shiny อยู่ไงเราต้องรับไว้ก่อน ในเมลมีการ์ด shiny อยู่นี่อันนี้น่าจะขึ้นราคาเยอะมากนะแล้วก็นี้เดี๋ยวเราส่ง quest ก่อนละกัน เออตัวเอ็มอันนี้อ่ะส่งไปโอเคเรียบร้อย แล้วก็การ์ด shiny ที่เราซื้อมานี่ใบนี้สิบสี่บาทขายใบนี้สิบแปดบาทอ่ะขายเอ้า ขายสิขายสิอันนี้โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราใส่ tag ด้วยแล้วกันนะนี่ใส่ tag ให้หมดเลย <laughs> ใส่ tag ให้หมดทุกใบเลยครับแล้วก็อันนี้อ่ะใส่โอเคเรียบร้อยซื้อไหมเนี่ยจะมีคนมาซื้อไหมคนนี้ต้องการให้เราดู deck ให้นะคนชอบให้เราดู deck ให้จริงๆเลยอันนี้ชนะแน่นอนนะนี่อันนี้ชนะแน่นอนเพราะว่าพลังเยอะกว่าแล้วการ์ดมันแบบหลากสีด้วยนะโอเคเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับโอ้โหร้านเราเริ่มดีแล้วนะตอนนี้ลูกค้าหมดไปเนี่ยเอ้ยยากนะการ์ดยังขายไม่ออกเลยนะมาอีกสักสองสามคนก็ยังดีนะไม่เอานะ <laughs> เอ้ยอย่าปิดร้านแค่นี้นะ มีโทรศัพท์มา เออคนนี้ต้องการพลังสามบวกนะพลังสามขึ้นไป พลังสามขึ้นไปในราคาเก้าบาทใบนี้ได้อยู่นะเนี่ย เอาใบนี้ให้ไหม ไม่เอา <laughs> ไม่ให้หรอกแล้วตอนนี้ลูกค้าไม่มีแล้วเนี่ยโอ้ลูกค้าหมดร้านเฉยเลยเอาเราเก็บไปก่อนละกันนะ โอเคคิดว่าเดี๋ยววันนี้เราก็พอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะตอนนี้นี่คือแบบจนมาก <laughs> จากเมื่อวานนี่ขายการ์ดจนร่ำรวยวันนี้นี่คือแบบกลับมาจนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ <laughs> จนเร็วมากเลยนะเราเนี่ยโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย